พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้นห้าค่ำเดือนหกปีระกา ณ บ้านนาบ่อ หมู่ที่หก ตำบลปาไหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ถ้านับบวกลบกันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนี้ก็องค์หลวงปู่ของเรานั้น แปดสิบเอ็ด พรรษา ซึ่งเป็น พระผู้อาวุโส นะ ซึ่งหลวงปู่ก็ได้ ศึกษาในปฐมวัย แล้วก็ได้เข้ามาบวชนะ ในบวรพระพุทธศาสนา ด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้านะ ในสมัยก่อนนู้น หลวงปู่ได้ เข้ามาทำการอุปสมบทเมื่อปีเมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปีบริบูรณ์นะ โดยมีหลวงปู่ศรีลาอิสโร แห่งวัดป่าอิสรธรรม บ้านวาใหญ่ นะ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะ เป็นผู้ เรียกว่ารับไว้เป็นนาค แล้วก็ หลวงปู่ก็ได้บวชในบวรพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่หก นะ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะ ซึ่งเป็นการอุปสมบทของหลวงปู่ ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพนะขึ้นหัวข้อธรรมะว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังกลมุตตมัง นับว่าเราสาธุชน ชาวพุทธ ชาวจังหวัดภูเก็ตและชาวพุทธทั้งหลายนั้นโชคดีนะที่มีองค์หลวงปู่องค์สำคัญนะได้มาโปรดนะประวัติหลวงปู่ก็จำพรรษาแต่ละหลวงปู่นะหลวงปู่ของเรานั้นท่าน ศึกษาพระธรรมวินัยนั่ง หัดสมาธิภาวนา แล้วก็อุปชายะเป็นผู้สอน ท่านภาวนาพุทโธพุทโธเหมือนกับพวกเรา ซึ่งได้มาประพฤติปฏิบัติกับพระอาจารย์สัมพันธ์ ซึ่งเป็นเจ้าสำนักที่นี่นะตามแนวทางของหลวงปู่ แล้วหลวงปู่นี่ มีจิตนะมหัศจรรย์ตั้งแต่วันแรกที่หลวงปู่นั่งนะผมก้าวกับผมขออ่านตามตำราครับ คือคืนที่หลวงปู่นั้นนั่งสมาธิจิตรวมเป็นนิมิตนะเป็นสมาธิเห็นพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ นี่วันแรกที่หลวงปู่นั่งสมาธินะหลวงปู่เป็นผู้มีบุญมากนะแล้วก็ได้จำพรรษากับหลวงปู่บูรพาจารย์ ครบทุกๆรูปนะอาตมาภาพ จะเล่าว่าเป็นองค์หลวงปู่อ่อนนะหลวงปู่อ่อน หลวงปู่ขาวอนารโย นะซึ่งเป็นบูรพาจารย์ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น แล้วก็จำพรรษาในแต่ละที่แต่ละที่นะมีหลวงปู่หลุยนะหลวงปู่หลุยจันทสาโร แล้วก็พรรษาเก้านี่สำคัญ หลวงปู่ตั้งใจว่าจะไปจำพรรษากับ หลวงตามหาบัวที่จังหวัดอุดรธานีนะแล้วก็มีเหตุการณ์ในสมาธิจิตของหลวงปู่ มากมายนะอาตมาก็พยายามจะค้นคว้า ในในขณะที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติในช่วงห่วงเวลาของการเป็นพระหนุ่มเณรน้อยนะหลวงปู่ได้มีความภาคเพียรอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ปฏิบัติตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะองค์หลวงปู่ องค์หลวงปู่ชอบนะซึ่งได้สั่งสอนหลวงปู่เป็นอันมาก มีอยู่คราวหนึ่งนี่เป็นเรื่องเล่าให้สาธุชนได้เกิดข้อคิดนะวันหนึ่งหลวงปู่ชอบ ได้ ถามหลวงปู่ว่าเมื่อคืนนี้ท่านได้นิมิตอะไรไหม หลวงปู่ของเราก็ตอบว่ากับผมไม่ได้นิมิตอะไรเลยขอรับแต่กับผม ก็เหมือนคนตาบอดนี่เอง หลวงปู่ชอบจึงพูดว่าเมื่อคืนนี้ ได้นิมิตเห็นพญานาคสองผัวเมีย ลำตัวเท่าต้นมะพร้าว หัวพญานาคพาดที่ก้อนหินในถ้ำ หางนั้นไปอยู่ที่แม่น้ำโขงตัวใหญ่มาก หลวงปู่บุญพินเลยถามหลวงปู่ชอบว่าหลวงหัวของพญานาคเหมือนที่เขาเขียนในรูปไหมล่ะขอรับ หลวงปู่ชอบก็ตอบว่าก็เหมือนกับในรูปนั่นแหละ แล้วเขาขึ้นมาทำทำไมขอรับ พญานาคนั้นขึ้นมากราบหลวงปู่ เพราะศรัทธาเลื่อมใสจะได้เทเทศนาศีลห้าให้พญานาคฟังนะองค์หลวงปู่ชอบ ซึ่งเป็น อาจารย์ของหลวงปู่ของเรานั้น ซึ่งท่านมีอธิจิตสูงมากนะท่านก็สั่งสอนพญานาคนี่ ในใต้หลวงปู่ของเราก็เป็นพระหนุ่มที่สงสัยใต้เมืองบาดาลนี้มีแสงอาทิตย์ไหมขอรับนะหลวงปู่ก็บอกว่าใต้เมืองบาดาลนี้ไม่มีแสงอาทิตย์ มีแต่แสงแก้วสว่างไสวตลอดทั้งวันทั้งคืนนะหลวงปู่ชอบก็ เล่าเรื่องพญานาคให้กับหลวงปู่ของเราฟัง อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในระหว่างที่หลวงปู่เพียรพยายามในช่วงเวลาวัยหนุ่มของการบำเพ็ญสมณธรรม แล้วหลวงปู่ของเราก็เผยแผ่ธรรมะจนกระทั่ง พรรษาที่ผ่านมาชาวอินโดนีเซียก็นิมนต์หลวงปู่นะไปจำพรรษาที่ประเทศอินโดนีเซีย นะแล้วปีนี้อาตมาภาพนี่ก็ในนามตัวแทนคณะสงฆ์จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ระนอง นะแล้วก็จะเชื้อเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตว่าเราน่าจะต้องนิมนต์หลวงปู่ได้จำพรรษาอยู่กับเราสักพรรษาหนึ่งน่าจะดีนะ <laughs> อันนี้อันนี้ อันนี้ก็เป็นประวัติของหลวงปู่ย่อๆแต่จริงๆเรื่องเหล่านี้พิสดารอยู่ในหนังสือนะซึ่งเราสาธุชนสามารถจะนำไป สามารถที่จะไปค้นคว้าหาอ่านได้นะซึ่งเป็นเรื่องที่ควรจะศึกษา ต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้นั่ง นะทำตัวตามสบาย วางท่าทางให้อยู่ในท่าที่สบาย นะก็